ตั้งใจนั่งหลับตาเจริญสมาธิภาวนากันนะจ๊ะ ตั้งใจนะจ๊ะ หลับตาเจริญสมาธิภาวนากัน หลับตาเบาๆ พอสบายสบาย หลับตาเบาๆ พอสบายสบาย ผ่อนคลายทุกส่วนของร่างกายของเรานะจ๊ะ ทั้งเนื้อทั้งตัวให้รู้สึกสบาย ต้องสบาย ต้องผ่อนคลาย เราใช้เวลาสักหนึ่งหรือสองนาทีนะจ๊ะ ในการปรับ ร่างกายของเรานี่ให้รู้สึกสบายสบายจริงๆ ถ้า ร่างกายเราสบาย ก็จะพลอยทำให้ใจของเราสบายไปด้วย เพราะฉะนั้นในการนั่งทุกครั้ง เราอย่ามองข้ามไปนะจ๊ะ เกี่ยวกับเรื่อง การปรับ ร่างกายให้สบาย ผ่อนคลาย แล้วก็ทำใจให้ใสใส ใจเย็นเย็น ใจที่เหมาะ ต่อการเข้าถึงธรรมนั้น จะต้องเป็นใจที่ ว่างๆ ใจที่ไม่ไปเกาะไปเกี่ยวไปเหนี่ยวไปรั้งเรื่องอะไรเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องคนสัตว์สิ่งของ หรือเรื่องอะไรที่นอกเหนือจากนี้เนี่ยนะจ๊ะ ต้องปล่อยวางจริงๆ ไม่ยึดมั่นถือมั่นในเรื่องอะไรเลย ไม่เกาะไม่เกี่ยวไม่เหนี่ยวไม่รั้งเรื่องอะไรทั้งสิ้น ใจเกลี้ยงเกลี้ยง ใจว่างว่าง ใจใสใส ใจเย็นเย็น การหลับตาก็เช่นเดียวกัน อย่ามองข้ามไปนะจ๊ะ ถ้าเราหลับตาเป็น เราก็จะเห็นภาพภายในได้ง่าย หลับตาต้องพอดีพอดี ในระดับที่ไม่บีบเปลือกตาหรือกดลูกในตานะจ๊ะ พอดีพอดี คล้ายๆกับเราปลือตานิดนิด หรือหลับตาปลิ้มปลิ้มแค่ ขนตาสัมผัสกันชนกันอย่างนั้นนะจ๊ะ ต้องพอดีพอดี ฝึกตรงนี้ให้ได้นะจ๊ะ แม้เป็นหมื่นครั้ง อย่ามองข้ามไปนะจ๊ะ ในการปรับกายปรับใจ และปรับการหลับตา ถ้าเราทำสามอย่างนี้ได้ลงตัว ถูกต้องตามหลักวิชานี้ ภายในกายของเรามันจะกลวง มันจะโล่ง โปร่งเบาสบายกลวง แค่เรานึก ปล่อยวางแล้วก็วืดเข้าไปข้างใน มันก็จะผ่านเข้าไปข้างในได้อย่างง่ายๆไม่ตื้อไม่ตันไม่ดัน ไปอย่างนุ่มนวล สบายๆเหมือนผ่านที่โล่งกลางอวกาศโล่งๆแล้วมันก็วืด จึกไปถึงดวงใสๆได้อย่างง่ายๆ เห็นไหมจ๊ะว่าอานิสงส์การ ปรับกายปรับใจปรับการหลับตานี่ มีความสำคัญมาก จะทำให้เราลัดขั้นตอน ได้อย่างง่ายๆมันจะวืดเข้าไปสู่ข้างใน แล้วก็จึกไปถึงดวงธรรมภายใน ที่รอคอยเราอยู่มานาน เป็นดวงธรรมใสๆกลมรอบตัวเหมือนดวงแก้ว ใส บริสุทธิ์ ประดุจเพชรลูกที่เจียระไนแล้วไม่มีตำหนิเลย มีความใส มีความสว่าง มีความสุข มีความบริสุทธิ์ ที่จะกลั่นจิตกลั่นใจของเราให้ใสให้สะอาด ให้บริสุทธิ์ขึ้นได้อย่างง่ายๆ แล้วพอแตะเบาๆไปตรงกลางดวงใสๆ การผ่านดวงใสๆเข้าไปถึงองค์พระภายใน ก็ง่าย ถ้าเราวางใจเป็นนะลูกนะ มันจะผ่านดวงใสๆไปถึงองค์พระใสๆที่รอคอยเรามาอยู่ยาวนาน ได้อย่างง่ายๆ เพราะฉะนั้นวันนี้ต้องทำให้ถูกหลักวิชา เพราะวันเวลาที่เราอยู่ในโลกนี้เนี่ย มันเหลือเวลาจำกัดแล้วเนี่ย วัตถุประสงค์การเกิดมาก็เพื่อมาสร้างบารมี มาทำพระนิพพานให้แจ้ง จะไปสู่ที่สุดแห่งธรรม นี่คือเป้าหมายชีวิตหรือมโนปณิธานของหมู่คณะของเรา ซึ่งการที่จะไปสู่ที่สุดแห่งธรรมหรือทำพระนิพพานให้แจ้ง ต้องผ่านเส้นทางสายกลางภายใน กายของเรานี่นะจ๊ะ ถ้าวันใด ใจอยู่กับกาย ใจอยู่กับเนื้อกับตัว ใจกับกายเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ในตำแหน่ง ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ก็จะเปลี่ยนสภาวะให้เราเป็นผู้รู้ผู้ตื่น ผู้เบิกบานแล้วได้ แม้ยังไม่ได้เป็นพระอริยเจ้าก็ตาม ก็จะกลายเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานแล้ว อย่างง่ายๆอย่างสบายๆเมื่อ ใจอยู่กับกาย ปกติ เรามักจะปล่อยให้ใจเนี่ยล่องลอยไปในเรื่องราวต่างๆไปเกาะไปเกี่ยวไปเหนี่ยวไปรั้ง เรื่องคนสัตว์สิ่งของธุรกิจการงานบ้านช่อง การศึกษาเราเรียนเรื่องครอบครัวหรือเรื่องอะไรที่นอกเหนือจากนี้ บางทีก็ไปติดเรื่องในอดีตที่ผ่านมาแล้ว หรือส่งไปไกลถึงเรื่องในอนาคตที่ยังมาไม่ถึง ซึ่งทำให้เราไม่เคยเจอความสุขและความบริสุทธิ์เลย เราเป็นผู้มีความทุกข์ทรมานของชีวิต เพราะใจไม่อยู่กับกาย ไม่อยู่กับเนื้อกับตัว ไม่อยู่กับศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด เพราะฉะนั้นณช่วงเวลานี้เนี่ย เรามีเวลาเหลืออย่างจำกัด มันหมดเวลาที่เราจะปล่อยให้เป็นเช่นอย่างที่เคยเป็นมาเนี่ย ที่ใจกับกายแยกกันอยู่ เราจะต้องเอาใจเนี่ยมาอยู่กับกาย มาอยู่กับศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดให้ได้ ด้วยวิธีง่ายๆ แล้วเราก็จะได้ ฟื้นฟู วัดร้างภายใน ที่ ขาดพระมานานแล้วเนี่ยพอหลับตาไปทีไรก็มืดมองไม่เห็นพระในตัว เราจะได้ฟื้นฟูวัดร้างให้เป็นวัดลุ่ง แต่ว่าเป็นวัดภายใน ให้เป็นอารามศักดิ์สิทธิ์อารามบริสุทธิ์ เป็นที่พึ่งที่ระลึกของตัวเราได้ เป็นประดุจป้อมปราการที่จะป้องกันภัยจากอบายได้ ภายในสังสารวัฏได้ จากวิบากกรรมได้ จากหนักเป็นเบาเบาเป็นหายร้ายกลายเป็นดี ดีเป็นดีเลิศ ดีเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นให้เลิกปล่อยใจของเราให้หยุดนิ่งอยู่ภายใน ให้ได้อย่างถูกหลักวิชาเนี่ย ให้ใจใสๆใจเย็นๆเราจะประคองใจให้หยุดนิ่งโดยบริกรรมภาวนาสัมมาอรหังไปด้วยก็ได้ แต่ว่าถ้าหากทำอย่างที่ว่าไว้ตั้งแต่ต้น คือใจไม่เกาะไม่เกี่ยวไม่เหนียวไม่รั้งเรื่องอะไรเลย เราจะเข้าถึง ดวงธรรมและองค์พระ ได้อย่างง่ายๆถ้าปล่อยวางได้วินาทีนี้ ก็เข้าถึงวินาทีนี้ ถ้าปล่อยวางได้พรุ่งนี้ก็เข้าถึงพรุ่งนี้ แล้วแต่ว่า เราจะเลือกเอาอย่างไร ในเมื่อความตายไม่มีนิมิตหมาย จะตายเมื่อไรก็ไม่ทราบ เพราะฉะนั้นดีที่สุดคือ ต้องให้เข้าถึงธรรม ในเดี๋ยวนี้เนี่ย ในวินาทีนี้เนี่ย โดยวิธีการดังกล่าวนั่นแหละ ใจไม่เกาะไม่เกี่ยวไม่เหนียวไม่รั้งเรื่องอะไรเลย ให้ใจใสๆใจเย็นๆมันจะได้วืดเข้าไปสู่ภายในได้อย่างง่ายๆที่เคยมืดก็จะสว่าง ที่สว่างอยู่แล้วก็จะมองเห็นแหล่งกำเนิดของแสง คือดวงธรรมภายใน เห็นดวงธรรมภายในอยู่แล้วเนี่ย ก็จะเข้าไปถึงพระธรรมกายภายในได้ เป็นพระก็บวชได้สองชั้น หรือหลายหลายชั้น เมื่อเห็นพระในพระเข้าไปเรื่อยๆบวชแล้วบวชเล่าเป็นพระแล้วพระเล่า เป็นซ้ำๆเข้าไปเรื่อยๆเป็นโยม ก็สามารถบวชใจได้ บำเพ็ญเนกขัมมะบารมีได้อย่างง่ายๆคือบวชใจ เมื่อใจหยุดใจนิ่ง ดิ่งเข้าไปถึงพระภายใน เห็นองค์พระใสใส ใส บริสุทธิ์อยู่ในกลางกายของเรา เราจะได้รู้จักว่าการบวชเป็นพระนั้นเป็นอย่างไร การเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานแล้วเนี่ยเป็นอย่างไร สรณะหรือที่พึ่งที่ระลึกที่แท้จริง เป็นอย่างไร เมื่อเราเข้าถึงได้อย่างนี้นะจ๊ะ เพราะฉะนั้นวันนี้วันดีเนี่ยวันปีใหม่ เมื่อเราเกิดมาสร้างบารมี ก็ต้องสร้างบารมีกันเรื่อยไป ให้ถือโอกาสนี้เนี่ยเป็นจุดเริ่มต้น ในการสร้างบารมี สำหรับปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นี้เนี่ย ให้ใจหยุดนิ่งๆนุ่มๆอย่างสบายๆให้ใจใสๆแล้วเราก็นึกทบทวนบุญ ที่เราทำผ่านมาเมื่อเช้าเนี่ย นึกถึงบุญวันนี้ก่อน ที่เราเพิ่งทำผ่านมาหยกๆตั้งแต่ตักบาตรพระ เรื่อยมาถึงบูชาข้าวพระ และเรื่อยมาถึงกระทั่งบัดนี้เนี่ย นึกด้วยใจปลื้มปิติ นึกนิดเดียว ภาพเหล่านั้นก็จะมาปรากฏเกิดขึ้น ในเวลาทำบุญตั้งแต่เช้าเนี่ย ดวงบุญในตัวก็จะปรากฏ เกิดขึ้นเป็นดวงใสใส ใส บริสุทธิ์ อยู่กลางกายของเราเนี่ย เป็นดวงบุญใสใส และบุญนี้ก็จะไปดึงบุญที่เราทำผ่านมา ตั้งแต่เมื่อวานนี้ไล่เรื่อยกันไปเลย ในทุกๆบุญ จะดึงดูด มารวมกัน เป็นดวงบุญใสๆเป็นบ่อเกิดแห่งความสุขและความสำเร็จในชีวิตของเรา ชีวิตในสังสารวัฏ ชีวิตในการสร้างบารมีที่จะไปสู่ที่สุดแห่งธรรม จะเป็นพลังสนับสนุน ให้การสร้างบารมีของเราเนี่ย สะดวกสบาย ยิ่งกว่าที่ผ่านมา คือสมบูรณ์ไม่ได้รูปสมบัติทรัพย์สมบัติคุณสมบัติ ลาภยศสรรเสริญสุขมรรคผลนิพพานวิชาธรรมกายเป็นต้น เราจะมีความพร้อมทุกอย่างเลย บุญก็จะเกิดขึ้นในตัวอย่างง่ายๆ และเราก็จะได้ เปิดศักราชใหม่ตั้งแต่ต้นปีนี้ ว่าเราจะสร้างบารมีให้ดียิ่งกว่าปีที่ผ่านมา โดยเฉพาะวันพรุ่งนี้ จะเป็นวันเดินธุดงค์ธรรมชัย ในเส้นทางที่ พระผู้ปราบมารหรือ พระเดชคุณหลวงปู่ของเรา พระบงกชเทพมุนีสดจันทสโร ท่านได้เดินทางมาก่อน ตั้งแต่เริ่มต้นตั้งแต่ เกิดด้วย รูปกายมนุษย์ เกิดใหม่ในเพศสมณะ และก็เกิดด้วยธรรมกาย เป็นพระภายใน กระทั่งกระถึงขยาย วิชาธรรมกาย ที่วัดบางปลา และไปปราบมาร จนถึงวันสุดท้ายของชีวิตที่วัดปากน้ำภาษีเจริญ ตลอดเส้นทางนี้เนี่ยท่านเดินทางมาก่อน พุทธบุตร กองพันเนื้อนาบุญ จะเดินตามรอยพระเดชคุณหลวงปู่ในวันพรุ่งนี้เนี่ย ได้เตรียมเนื้อเตรียมตัวกันมาเป็นอย่างดี พร้อมที่จะเดินตามรอยของพระเดชคุณหลวงปู่ ประดุจท่านเดินอยู่ข้างหน้า จะเดินตามรอยเท้าท่าน ไปอย่างนั้น ทั้งข้อวัดปฏิบัติอะไรทุกอย่างตามที่ท่านได้ อบรมพร่ำสอน ถ่ายทอดกันสืบต่อมา เราทั้งหลาย ก็จะต้องไปเป็นกำลัง แห่งการเดินธุดงค์ธรรมชัยนี้ เช่นเดียวกับสองปีที่ผ่านมา ซึ่งเราทำได้ดีมาก ปีนี้เราจะทำให้ดียิ่งขึ้น ยิ่งขึ้นกว่าทุกๆปี ให้กิตติศัพท์อันดีงามนี้เรื่องลือไปตลอด ทั่วแสนโกฏจักรวาลอนันตจักรวาล ทั่วธาตุทั่วธรรม ทั้งมนุษย์ทั้งทิพย์ทั้งธรรมนี้ได้ กิตติศัพท์อันดีงามนี้จะได้ชื่นชมอนุโมทนาสาธุการ พระก็ทำหน้าที่ของพระ โยมก็ต้องทำหน้าที่ของโยม ต่างเกื้อกูลกัน พระก็ทำหน้าที่บำเพ็ญสมณธรรมไป มองกลางมองทาง มองกลางกายให้เห็นพระภายใน มองทางที่พระเดชคุณหลวงปู่ท่านก้าว เท้าเดินไปข้างหน้า และเดินตามรอยเท้าท่าน โยมก็ชื่นชมอนุโมทนาสาธุการ โปรยดอกดาวรวย และก็ร่วมอนุโมทนาสาธุการกับท่าน ในการเปล่งวาจาวสาธุ ตลอดเส้นทาง เคลียร์พื้นที่ให้เหมาะสม ต่อการเดินธุดงค์ธรรมชัย ทำหน้าที่ยอดกัลยาณมิตร ชักชวนผู้มีบุญทั้งหลาย ในละแวกนั้นหรือที่เดินผ่านมาเนี่ย ให้มาร่วมอนุโมทนาสาธุการ มาร่วมรับบุญโปรยดอกดาวรวย ต้อนรับพระธุดงค์ด้วย และก็ทำความเข้าใจให้กับ ผู้ที่มาภายหลัง ทั้งอยู่บนท้องถนนหรือข้างทางนั้น ให้เข้าใจ ในข้อวัดปฏิบัติของพระธุดงค์ ที่ท่านทำในยามนี้ ให้เขาได้มีความปลื้มปิติยินดี ภารกิจหลายๆอย่างนี้ ลูกๆทั้งหลายก็ทราบกันดีอยู่แล้ว แต่ทบทวนเพื่อให้ผู้ที่มาใหม่ ได้รับทราบ และแม้เราได้ทำผ่านมาก็จะทำให้ดียิ่งขึ้นไปอีก ถ้าเราทำได้อย่างนี้ ผลพลอยได้ที่จะเกิดขึ้น นอกจากจะสถาปนาเส้นทางของพระผู้ปราบมารแล้ว ยังเป็นการกอบกู้พระพุทธศาสนา ให้กลับมาเฟื่องฟู เหมือนย้อนยุคพุทธกาล หรืออย่างน้อยเหมือนยุคโบราณกาลที่ผ่านมา ที่ปู่ย่าตายายของเราได้ทำผ่านมา ที่พระมหาเถรานุเถระ ท่านทำมา นี่ก็เป็นภารกิจที่สำคัญทีเดียว ที่เราจะเริ่มทำกันในวันพรุ่งนี้ เพราะฉะนั้น วันนี้ต้องกลั่นจิตกลั่นใจให้ใสๆ ให้บริสุทธิ์ที่สุด สะอาดที่สุด ให้กลั่นจิตกลั่นใจให้ใสๆ กลั่นตั้งแต่กายข้างนอกเราเนี่ย ให้ใส ประดุจเพชร กายเนื้อของเรา ตั้งแต่ผมขนเล็บฟันหนังนี้นะ ให้ใส ละเอียดประดุจเพชร ให้ช่องทางกลางกายของเรา ให้ใส บริสุทธิ์ยิ่งขึ้น ให้กลางกาย ฐานที่เจ็ด ใส บริสุทธิ์ ยิ่งขึ้นไปอีก ให้ดวงธรรมในกลางกาย ที่ฐานที่เจ็ด ให้ใส บริสุทธิ์ยิ่งขึ้น ให้องค์พระภายในกลางดวงใสๆ ให้ใส บริสุทธิ์ยิ่งขึ้น ใครเห็นองค์พระแล้วก็ให้สั่งสมองค์พระเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆ โดยการแตะใจไปเบาๆ อย่างสบายๆ ใครเห็นดวงใสๆแล้ว ก็ให้สั่งสมดวงใสๆไปเรื่อยๆ โดยการแตะใจไปเบาๆที่กลางดวงเช่นเดียวกัน ส่วนผู้ที่ใจโล่งโปร่งเบาสบาย แต่อารมณ์เกลี้ยงแล้วเนี่ย ก็สั่งสมความสุขความบริสุทธิ์ เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ แต่การแตะใจไปเบาๆเช่นเดียวกัน ให้ต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆนะจ๊ะ